สนับสนุนโดย True ห้า จี ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย
ณเดชน์ปล่อยเพลงแรกในชีวิตถูกแซวเหมือนเพลงขอแต่งงาน
หมอฉัตรอดุลย์โพสต์เรื่องครอบครัวหลังทาทายอมรับเลิกกันแล้ว
บุ๋นนพณัฐไม่ติดเชื้อโควิดพร้อมเหล่าคนบันเทิงถูกยกเลิกงาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Good Morning Inside เช้าข่าวบันเทิงกับพวกเราสองคนพระแพรนิวค่ะ
ใช่แล้วนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันคริสต์มาส
Merry Christmas ค่ะทุกคน
เย้ เรารอวันนี้มาเป็นปีเพื่อมารู้ว่าเราจะต้องระวังระวังตัวในช่วงโควิด
ใช่ เพื่อมารู้ว่าคริสต์มาสและปีใหม่เราจะต้องอยู่บ้าน
เออนะคะ
เอออะแต่ว่าช่วงนี้โควิด สิบเก้า ก็น่ากลัวจริงๆนะคะ เพราะว่าเริ่มพบผู้ติดเชื้อมากขึ้น
ค่ะ อืม
แล้วไทม์ไลน์ที่แต่ละคนไปเนี่ยเริ่มกระจัดกระจาย
ใช
ตอนนี้เริ่มไปโผล่แถวปิ่นเกล้าสวนผักอ่ะเริ่มเราต้องระมัดระวังตัวยกระดับความเข้มงวดต้องบอกว่ายกการ์ดกันขึ้นมาสูงอีกครั้งนะคะ
่ อืม อืม
อย่าลืมพกสเปรย์แอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะ
ใช่แล้ว
อ่ะ มาเริ่มข่าวแรกนะคะของเช้าวันนี้กันหลังจากที่เมื่อวานเราได้รายงานไปแล้วว่าคุณทาทายังเขาออกมายอมรับ
อืม อืม
กระแสข่าวลือหนาหูก่อนหน้านี้ที่ว่านักร้องดังเลิกสามี
ค่ะ
สุดท้ายแล้วก็ยอมรับว่าเป็นตัวเธอนี่แหละที่เลิกกับพี่หมอมาแล้วตั้งแต่เมื่อต้นปีนะคะ
อืม
ครั้งนี้มาถึงฝั่งพี่หมอบ้างออกมาโพสต์เคลื่อนไหวเป็นครั้งแรกค่ะก็เป็นการโพสต์คลิปนะคะกับน้องเรนี่แหละหลังจากที่คุณทาทาออกมาเปิดใจยอมรับว่าได้มีการปิดฉากชีวิตคู่ หก ปีนะคะเลิกรากับอดีตสามีเป็นที่เรียบร้อยตามที่มีข่าวลือออกมาก่อนหน้านี้นะคะแต่ว่าทั้งคู่ก็ยังคงทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีช่วยกันเลี้ยงลูกชายสุดที่รักอย่างน้องเรนะคะแก้วตาดวงใจของคุณพ่อคุณแม่ทางล่าสุดนะคะเป็นด้านของพี่หมอบ้างที่ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ครั้งแรกนะคะหลังจากที่ทาทาออกมาบอกว่าจบชีวิตคู่ลงซึ่งก็เป็นคลิปน่ารักน่ารักนะคะที่คุณพ่อกับลูกชายเนี่ยช่วยกันตกแต่งต้นคริสต์มาสค่ะน้องเรเนี่ยต้องบอกเลยว่ายิ่งโตก็ยิ่งน่ารักมากจริงๆ
และหมอยังเขียนข้อความถึงเรื่องความรักในครอบครัวสุดอบอุ่นไว้นะคะ บอกว่า Our Christmas Tree ต้นคริสต์มาสปีนี้ของพวกเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ด้วยความร่วมมือของทุกคนในครอบครัว ต้นคริสต์มาสนี้เป็นมากกว่าต้นคริสต์มาส เพราะมันเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความรัก ความห่วงใยและความช่วยเหลือของทุกคนในครอบครัว ซึ่งมีให้แก่กันและกันเสมอมาค่ะ มันมีค่าที่สุดสำหรับพวกเรา และไม่มีสิ่งใดสามารถพรากมันไปจากพวกเราได้ ปีนี้ครอบครัวเรามีสมาชิกใหม่มาช่วยด้วย ปีหน้าคงได้มาใส่ชุดซานต้ากับพี่เร Merry Christmas to you all ค่ะ
อย่างที่คุณทาทาให้สัมภาษณ์ไปเลยว่าคู่เขาเนี่ยจบลงด้วยดี
อืม
ก็คือตกลงกันว่าอ่ะก็จะเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดีต่อไปจริงๆแล้ว
ค่ะ
ค่อนข้างนับถือใจนะ เพราะรู้สึกว่าอ่ะเรื่องของผู้ใหญ่ก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ชีวิตคู่ไปด้วยกันไม่ได้ไม่เป็นไร
อืม
แต่ว่าชีวิตความเป็นพ่อเป็นแม่ยังไงมันก็ไม่มีสิ้นสุดอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่แล้วนะคะก็น่าชื่นชมมากๆเลยนะคะแต่อีกบ้านหนึ่งที่ต้องมาติดตามกันคุณไม้คุณซาร่าเห็นบอกว่าล่าสุดในไกล่เกลี่ยเป็นรอบที่สองแล้วแต่ก็ยังไม่จบสักทีนะคะแต่ว่าทิศทางเนี่ยเหมือนว่าจะไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ หลังจากที่ไมค์พิรัชต์และซาร่าคาซิงกินีเดินทางมายังศาลเยาวชนและครอบครัวกลางจตุจักรตามคำสั่งศาลเพื่อนัดไกล่เกลี่ยครั้งที่สองค่ะซึ่งก็จะเป็นการเจอหน้ากันครั้งแรกหลังจากที่มีประเด็นดังกล่าวโดยที่คุณไมค์พิรัชต์เองเดินทางมาพร้อมกับทนายเจมส์นะคะซึ่งเป็นผู้รับมอบอำนาจและทนายต้อมด้วยค่ะในขณะที่ซาร่าคาซิงกินีเองเนี่ยเดินทางมาพร้อมกับผู้จัดการส่วนตัวแล้วก็มากับทนายกิ่งด้วยนะคะแล้วก็ขึ้นไปยังห้องพิจารณาคดีทันทีเลยซึ่งหลังจากที่การพิจารณาไกล่เกลี่ยเป็นครั้งที่สองเสร็จสิ้นลงเนี่ยทางด้านทนายความของฝั่งซาร่าเองได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อบอกว่าณวันนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนเพราะรายละเอียดค่อนข้างเยอะต้องตกลงกันให้ได้ว่าทั้งสองคนจะดูแลลูกกันอย่างไรและอีกฝ่ายติดต่อลูกจะมีวิธีการอย่างไรทั้งสองฝ่ายก็อยากให้ลูกชายอย่างน้องแม็กซ์เวลล์เนี่ยได้สิ่งที่ดีที่สุดค่ะ
แต่แนวโน้มนะคะก็เป็นไปในทางที่ดีค่ะทางศาลเนี่ยแนะนำให้มองภาพในปัจจุบันเป็นหลักอย่าไปยึดติดกับเรื่องในอดีตนะคะซึ่งทั้งสองฝ่ายก็จะได้ไปปรึกษากับทีมทนายของตัวเองในรายละเอียดต่างๆแล้วก็จะมีนัดกลับมาไกล่เกลี่ยกันอีกครั้งในวันที่ สิบสอง มกราคมปีหน้าส่วนเรื่องประเด็นของการเซ็นรับรองบุตรนะคะณวันนี้ก็ยังไม่สามารถเซ็นได้ค่ะเพราะว่ายังต้องตกลงรายละเอียดกันอยู่นะคะต้องรอให้กระบวนการไกล่เกลี่ยนั้นได้ข้อสรุปของทั้งสองฝ่ายซะก่อนซึ่งก็ต้องยอมรับค่ะว่าเครียดกันทั้งสองฝ่ายเลยเพราะว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยกระทบการใช้ชีวิตของทั้งคู่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ
ก็ให้กำลังใจบ้านนี้ด้วยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าบางทีมันไม่ใช่แค่เรื่องการดูแลเท่านั้นแต่ตอนนี้เศรษฐกิจต่างๆไม่ดีด้วยเรื่องของการที่จะต้องให้อีกฝ่ายหนึ่งจ่ายอะไรเยอะๆเนี่ยน่าจะมีผลเหมือนกันนะกับเรื่องนี้
อืม อืม ใช่ๆอาจจะต้องรอดูกันต่อไปวันไหนนะ สิบสอง มกราคมนะคะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันให้ฟังอีกทีหนึ่ง
อืม ค่ะ
อ่ะมากันที่เพลงแรกในชีวิตของหนุ่มคนนี้ดีกว่า
อืม
หน้าตาก็ดีเล่นละครเก่งเล่นหนังก็ได้ล่าสุดปล่อยเพลงออกมาสำหรับหนุ่มณเดชน์นะคะเพราะมากๆ
อืม ค่ะ
เอ็ม วี ก็น่ารักถึงขั้นถูกแซวแล้วว่า เอ็ม วี น่ารักขนาดนี้
อืม
เพลงน่ารักขนาดนี้จะเป็นเพลงที่ใช้ในการขอแต่งงานหรือเปล่าค่ะ เรียกว่ามากความสามารถเลยค่ะสำหรับหนุ่มณเดชน์นะคะที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดีงามได้ใจแฟนๆไปซะหมดเลย ล่าสุดเซอร์ไพรส์มากๆด้วยการปล่อยเพลงของตัวเองเพลงแรกในชีวิตนะคะอย่างเพลง Orbit by ณเดชน์คูกิมิยะนะคะที่เจ้าตัวเนี่ยทุ่มเทร้องเองดูแลการผลิตเองทุกขั้นตอนเลยนะคะเจ้าตัวบอกว่าเพลงนี้อยากจะมอบให้เป็นของขวัญในให้แฟนๆในวันปีใหม่ได้ร้องตามกันและด้วยดนตรีเอ่ยทำนองเอ่ยเนื้อร้องเอ่ยนะคะที่สนุกสนานบวกกับความละมุนของ เอ็ม วี เพลงนี้นะคะก็ทำเอาปล่อยออกมาแค่ไม่กี่ชั่วโมงได้ยอดวิวถล่มทลายและที่สำคัญนะคะหลายคนเลยเนี่ยไปโฟกัสที่ เอ็ม วี เพลงค่ะที่ทำออกมาได้น่ารักน่าชังมองเลยนะคะว่าเอ๊ะเนี่ยเป็นหนุ่มณเดชน์แล้วก็สาวยาย่าที่กลายเป็นตัวการ์ตูนสุดน่ารักโลดแล่นสวยงามแล้วก็ได้มีการเจอกันบนอวกาศเนี่ยมันดูหวานแหววมากๆก็เลยต้องขอแซวสักหน่อยนะคะว่าเหมือนเพลงขอแต่งงานเลยโดยเฉพาะฉากสวมแหวนตอนสุดท้ายที่น่ารักถูกใจสุดๆค่ะทั้งหล่อทั้งเก่งแบบนี้ไม่สงสัยเลยว่าทำไมสาวๆเนี่ยเทใจกันให้ทั่วบ้านทั่วเมืองจริงๆแล้วว่าตอนดู
อืม
เอ็ม วี ก็รู้สึกว่ามันใช่นะมันต้องใช่แน่ๆคือตัวการ์ตูนอะเหมือนเลยอะแล้วแล้วฉากสุดท้ายมันมีอย่างนั้นไงมันมีแบบสวมแหวนไง
ใช่ไหม ใช่ป่ะ อืม
ใช่น่ะ
ค่ะก็เดี๋ยว
แต่ใช่ไม่ใช่ยังไงก็คิดว่างานแต่งก็ต้องเปิดน่ะเพลงเนี้ยเออ
เออใช่ไหมเพราะเขาทำเองทั้งทีนะคะ
ถูกต้อง
แล้วช่วงนี้ก็เหมือนแบบว่าจะมีกระแสมาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแหวนอะไรต่างๆ ที่ก็ยังไม่ได้ออกมาตอบชัดเจน
อืม
แต่ว่าหลายๆคนก็ลุ้นนะคะว่าอยากจะให้คู่นี้แต่งงานกันเร็วๆ
อืม
เออเราไม่ลุ้นกันให้เป็นแฟนแล้วนะ เราจะข้ามขั้นไปเลย
ต้องข้ามคานอาจจะต้องรอโควิดรอโควิดเมื่อไหร่อาจจะปุ้มป้ามมีข่าวดีสองคู่ไปเลยหมากคิมณเดชน์ยาย่าอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
<laughs> เออนะคะ เดี๋ยวรอติดตามกันได้นะคะ
เออ
มากันที่อีกหนึ่งเรื่องเรียกว่าเป็นข่าวเฉาก็ว่าได้สำหรับฮงจินยองนั่นเองค่ะ ล่าสุดเนี่ยเหมือนว่าโดนจับได้แล้วก็ต้องยอมรับแล้วแหละจริงๆ เพราะว่ามีการลอกวิทยานิพนธ์คนอื่นมา
อืม
งานนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ มหาวิทยาลัยโชซอนนะคะก็ได้ทำการลงมติขั้นสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องของวิทยานิพนธ์จบการศึกษาระดับปริญญาโทของฮงจินยอง นักร้องเพลงทรอหรือว่าเพลงลูกทุ่งเกาหลีคนดังค่ะ ซึ่งผลผลปรากฏนะคะบอกว่ามีการลอกเกิดขึ้นจริงๆ หลังการตรวจสอบก่อนหน้านี้พบว่ามีเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้ว่า ผลงานฉบับนี้ลอกมาจากผลงานคนอื่นสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยหลังจากนี้นะคะทางมหาลัยเนี่ยก็จะมีการดำเนินการยกเลิกวุฒิปริญญาโทของฮงจินยองอย่างเป็นทางการด้วยค่ะ
โดยหากมตินี้นะคะได้รับความเห็นชอบจากทางกระทรวงแล้วค่ะวุฒิปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกของฮงจินยองเนี่ยก็จะถูกเพิกถอนกลายเป็นโมฆะทั้งหมดเลยนะคะพร้อมกันนี้ทางมหาวิทยาลัยโชซอนก็ยังมีแถลงเพิ่มเติมด้วยว่าหลังจากนี้ระบบการบริหารจัดการและตรวจสอบงานวิจัยของนักศึกษาเนี่ยจะยิ่งทวีความเข้มงวดขึ้นเพื่อป้องกันเหตุการณ์คัดลอกผลงานคนอื่นมาเป็นผลงานตัวเองค่ะ
ทั้งนี้นะคะเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาฮงจินยองมีแถลงยอมรับว่าได้ลอกวิทยานิพนธ์ระหว่างศึกษาในระดับปริญญาโทและลอกปริญญานิพนธ์ในระดับปริญญาเอกจนสามารถคว้าปริญญาโทและปริญญาเอกเนี่ยจากมหาลัยได้ในปี สองพันเก้า และ สองพันสิบสอง ตามลำดับแต่ที่ไม่ยอมรับผิดก่อนหน้านี้เป็นเพราะว่าข่าวฉาวเรื่องนี้ออกมาตอนที่เธอกำลังปล่อยผลงานใหม่และเธอกลัวจะไม่ได้กลับมาขึ้นเวทีร้องเพลงอีกจึงไม่กล้าเปิดปากยอมรับผิดในตอนนั้น และล่าสุดนะคะเธอก็ได้ร่วมบริจาคเงิน สามสิบ ล้านวอนเพื่อร่วมรับมือกับการระบาดของโควิด สิบเก้า หวังเป็นการทำความดีไถ่โทษของเธออีกทางหนึ่งค่ะ เอาจริงนะเรื่องของการลอกเนี่ยในอดีตนะจริงๆมันไม่ควรทำแหละแต่ในอดีตยังไม่ได้มีคอมพิวเตอร์ยังไม่มีการจัดเก็บเป็น
ใช่
Data แต่ทุกวันนี้มันจัดเก็บเป็น Data อยู่ในคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ยการตรวจสอบใช้โปรแกรมไม่ใช่เรื่องยากเพราะฉะนั้นเนี่ยกดตรวจทีเดียวนะขึ้นมาเลยว่าเคยมีใครเขียนแบบนี้บ้าง
ถูก ใช่ มันจะขึ้นมาเลยเนาะว่าไปเหมือนคนอื่นกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
อันนี้ไปเหมือ่นฉบับไหน
ใช
ฉบับไหน เพราะฉะนั้น ตอนนี้พวกเราก็ต้องระดมสมองคิดเอ่ง
ใช
ทำเอง Copy Paste อีกต่อไปไม่ได้แล้วนะจ๊ะ
อืม
ไม่ใช่มัธยมแล้ว
เออนะคะก็อย่าทำเลยเนาะแบบนี้จริงๆแล้วคนอื่นเขาตั้งใจคิดมาแหละ
อืม
นะคะ
ต้องค่ะ มากันที่เรื่องที่คนที่ใช้ Google บ่อยๆ น่าจะเริ่มสังเกตเห็นกันแล้ว
ค่ะ
เมื่อวานซืนที่ผ่านมานะคะ ถ้าใครได้เข้าไปที่ Search Engine ของ Google แล้วได้แบบว่าไปพิมพ์ค้นหาข้อมูลใดๆเนี่ย
อืม
จะเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ เพลงมันมาจากไหน เพลงมันมาจากไหน เพราะว่าตอนนี้
ค่ะ
Google เขาใส่เพลงแล้ว
อืม
มีชื่อเพลงว่า Together แต่ว่าใครจะเป็นคนร้อง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เรายังไม่ได้เข้าไป search เลยอ่ะ แบบนี้ต้องกลับไปเล่นบ้างแล้ว เพราะว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมเป็นต้นมานะคะ บนหน้าโฮมเพจของ Search Engine หรือว่าเว็บไซต์สืบค้นชื่อดังอย่าง Google เนี่ย ได้มีการใส่เพลงเข้ามาค่ะ แล้วก็เพลงที่ว่านี้นะคะ คือเพลง Together ซึ่งเป็นผลงานการขับร้องของซินเธีย นักร้องนักแสดงผิวดำชาวอังกฤษเจ้าของหนึ่งรางวัลแกรมมี่ แล้วก็ยังเคยผ่านเข้าชิงรางวัลออสการ์ในปีนี้นะคะ ทั้งในสาขานักแสดงนำหญิง แล้วก็เพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยมด้วย
ตามข้อมูลระบุนะคะว่าเพลงนี้นอกจาก Cynthia Erivo แล้วนะคะก็ยังร่วมด้วยกับแรปเปอร์ขายดีอย่าง Chance the Rapper และมี Peter Cottontail ค่ะรับหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์และเพลง Together นี้นะคะยังถูกบรรจุอยู่ในคลิป Year in the Search สองพันยี่สิบ ซึ่งถือว่าเป็นการรวบรวมหัวข้อยอดนิยมที่ถูกสืบค้นทาง Google ประจำปี สองพันยี่สิบ นี้อีกด้วยค่ะ
อีกหนึ่งความน่าสนใจเกี่ยวกับผลงานเพลง Together นะคะ ก็คือผลงานเพลงนี้ทาง Peter Cottontail โปรดิวเซอร์ของเพลงได้รับมอบหมายให้สร้างสรรค์ผลงานเพลงนี้นะคะ โดยเน้นผู้ร่วมงานผิวดำเป็นหลัก เป็นที่มาให้เพลงนี้นั้นเป็นการสร้างสรรค์ร่วมกันของศิลปิน วิศวกร โปรดิวเซอร์ นักดนตรี และโปรดิวเซอร์เพลง ซึ่งเป็นคนผิวดำมากกว่า แปดสิบ ชีวิตเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้ค่ะทาง Google นั้นยังได้บริจาคเงิน ห้าหมื่น ดอลลาร์ หรือว่าประมาณ หนึ่งจุดห้าห้า ล้านบาทนะคะ ให้กับวงประสานเสียงเด็กนักเรียนชิคาโก แล้วก็โรงเรียนดนตรี Merit School of Music อีกด้วยค่ะ เมื่อกี้แอบฟังไปนิดนึงรู้สึกว่าเพลงค่อนข้างเข้ากับสถานการณ์ช่วงนี้มากๆเลยเนาะ
ใช่ฮึกเหิมด้วยนะฮึกเหิมนิดนึง
โอ้ รู้สึกรู้สึกแบบตื่นเลยเช้านี้เดี๋ยวจะกลับไปลองเล่นดูอยากรู้ว่าตอนนี้คือในไทยอ่ะมันได้ด้วยหรือเปล่าหรือยังไงหรือว่าจะเป็นแค่ที่อเมริกาเท่านั้นถ้าคุณผู้ชมลองเล่นแล้วลองส่งมาบอกเราได้นะอีเมลเข้ามาพิมพ์ใน
ค่ะ ค่ะ อืม
Facebook ของเราก็ได้
อืมใช่แล้วนะคะส่วนช่วงหน้านะคะต้องอัปเดตกันสักหน่อยนะคะสำหรับเรื่องของคนในวงการบันเทิงที่ว่าตอนนี้เนี่ยโควิดหนักขึ้นแล้วเรื่องการงานเป็นไงจ๊ะยังมีงานทำอยู่หรือเปล่าเอ่ย ใครที่กำลังห่วงน้องบุ๋นนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นอย่างไรติดเชื้อโควิดหรือเปล่า
อืม
ล่าสุดออกมาตอบชัดแล้วนะคะว่าไม่ติดนั่นเองนะคะแต่ว่าตอนนี้ต้องไปอัปเดตถึงเรื่องของคนบันเทิงที่ถูกยกเลิกงานซะหน่อยค่ะ ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จัดแบ่งโซนพื้นที่เสี่ยงสูงต่ำตามจังหวัดที่มีการระบาดของเชื้อ สามสิบ จังหวัดยืนยันไม่มีการล็อกดาวน์ประเทศค่ะแน่นอนว่าเหล่าคนบันเทิงได้รับผลกระทบโดยตรงหลังโดนยกเลิกงานกันเกือบทุกสายงานอย่างคอนเสิร์ตของนักร้องเกาหลีพัคยูชอนที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ก็เลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดค่ะ และนักร้องหนุ่มอย่างกาลานะคะก็ได้โพสต์ใน ไอ จี ถึงเรื่องของการยกเลิกคอนเสิร์ตในช่วงปลายปีต่อด้วยนนทนนท์ก็โพสต์โดนยกเลิกงานเช่นเดียวกันค่ะ
แล้วก็ยังมีด้านนักแสดงหนุ่มนะคะ บุ๋นนพณัฐค่ะ ที่มีงานในช่วงที่ผู้ติดเชื้อรายที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ได้เดินทางไปสถานที่นั้นพอดีนะคะ ซึ่งทางค่ายก็ได้ส่งนักแสดงตรวจหาเชื้อแล้ว โดยผลตรวจออกมาว่าไม่พบเชื้อค่ะ แล้วก็จะรอดูอาการต่อไป พร้อมทั้งจะไปตรวจซ้ำในเร็วๆนี้ด้วย รวมไปถึงผู้ประกอบการร้านอาหารนะคะ อย่างพี่เอสุภชัย ก็แจ้งค่ะว่าทางร้านนั้นมีมาตรการเข้มงวดในร้านอาหาร ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีผลกระทบมากค่ะ
ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ประกาศล็อกดาวน์นะคะแต่ก็รู้สึกว่าทุกคนอาจจะต้องหามาตรการในการจัดการร้านตัวเองดูแลตัวเองแล้วก็ต้องเข้มงวดมากขึ้นอะไรที่ยอมเสียสละปิดได้เบรกได้ก็อยากจะให้ปิดไปก่อนจริงมันอันตรายเนาะ
อืม ใช่ จริง ถูกต้องเลยนะคะ
อืม
อ่า นอกจากนี้เนี่ย พิษโควิดเล่นงาน บี เอ็นเค
อืม
โฟร์ตี้เอท เหมือนกัน
โดนเหมือนกัน
ใช่ เป็นอีกหนึ่งกลุ่มศิลปินที่โดนเหมือนกันนะคะกิจกรรมในปีนี้ทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
โดนเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดเลยล่ะค่ะ
ด้วยความที่เขาจะแบบมีจับมืออะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมล่ะอืม
ใช่ใช่คือเขาอะปกติแล้วเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่จัดกิจกรรมค่อนข้างบ่อยแหละ แต่เจอเจ้าโควิดระลอกสองนะคะ ส่งผลกระทบมากมายเลย BNK48 แล้วก็ ซี เอ็ม จี เอ่อ CGM48 ขออภัยค่ะ ก็ได้รับผลกระทบไม่แพ้กัน ทั้งกิจกรรม forty-eight Thailand New Year Festival ลุ้นรับของขวัญสุดพิเศษนะคะ ก็ถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดเลย ส่วนพูดถึงงานกีฬาสีอนุบาลหนูน้อย forty-eight ที่ต้องจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งงานเหมือนกันที่ถูกเลื่อนออกไปเป็นเดือนเมษายนปีหน้าแทนนะคะ ส่วนวันที่แน่ชัดก็ต้องรอติดตามประกาศผ่านทางแฟนเพจอีกครั้งค่ะ ทางด้านรุ่นพี่อย่างเจน น้ำหนึ่ง ตาหวาน BNK48 นะคะ ก็เผยว่าช่วงนี้ต้องเดินสายโปรโมทอัลบั้มใหม่ก็ต้อง save ตัวเองเป็นพิเศษจากโควิด สิบเก้า ค่ะ
พรมพรมเรียกได้ว่าอาบแอลกอฮอล์ใช่ค่ะรวมถึงแบบว่าก็ใส่แมสใส่
อาบแอลกอฮอล์กันไป
face shield ด้วยไงแล้วก็มีการเขาเรียกแต่ละตึกก็จะมีการแบบมีมาตรการป้องกันของแต่ละสถานที่ที่แบบว่าค่อนข้าง
แน่นหนาปลอดภัย
รัดกุมใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าความพิเศษของอัลบั้มที่สามเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นการรวบรวมเพลงฮิตที่เราเคยออกมาด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ เพราะว่าอัลบั้มที่สามเนี่ยจะรวบรวมตั้งแต่ซิงเกิลเจ็ด แปด เก้า
สำหรับสถานการณ์โควิดช่วงนี้ครับที่มันเกิดขึ้นมันมีผลกระทบต่อกิจกรรมส่วนไหนของเรามากน้อยแค่ไหนครับ
ในเรื่องของงานก็จะมีการชะลอแล้วก็การมีการเลื่อนออกไป
เรียกได้ว่ามีเกือบแทบทุกงานเลยค่ะตอนนี้ว่างมากเลยค่ะตอนนี้ <laughs> มีอะไรให้ทำไหมคะ ก็จะเป็นพวกงานงานเขาดาวค่ะแล้วก็มี forty-eight Thailand Festival ค่ะที่เราจะจัดการรวมถึงกีฬาสีอนุบาลหนูน้อย forty-eight ที่จริงๆต้องจัดวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ค่ะแต่ว่าต้องเลื่อนออกไปค่ะใช่ต้องรอติดตามรายละเอียดทาง Facebook Fanpage BNK forty-eight ค่ะ
ส่วนวงน้องสาวสาขาเชียงใหม่อย่าง CGM48 นะคะก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน กิจกรรมพบปะแฟนคลับต่างๆ ต้องเปลี่ยนเป็นออนไลน์ทั้งหมดในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะของทั้งรุ่นพี่ บี เอ็น เค นะคะ แล้วก็ของพวกเรา ซี จี เอ็ม มีเปิด Greeting You ออนไลน์อยู่ค่ะ เป็นครั้งที่สอง
ค่ะก็หนึ่งปีที่ผ่านมานะคะ ก็ได้ประสบการณ์เยอะมากๆเลยค่ะ จากพี่พี่เอ็นเคแล้วก็การออกงานอะไรพวกนี้ด้วยค่ะ
ที่ต้องไปอยู่หอด้วยกัน ยี่สิบห้า คนเลย ก็มีความยากง่ายยังไงหนูว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับว่าช่วงวัยของอายุของเราที่มันแบบว่าแตกต่างกันมาก แต่ว่าพออยู่ด้วยกันไปนานแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนแบบ blend เข้าด้วยกันแบบว่าเหมือนแบบอายุเท่ากันแบบสามารถคุยเล่นกันได้
อืมตอนนี้ก็กิจกรรมต่างๆที่เป็นพื้นที่แออัดต้องไปรวมตัวกันกับคนหมู่มากยังไงก็ถ้าไม่ไปได้อย่าเพิ่งไปเลยหรือว่าถ้าเลื่อนได้ก็เลื่อนไปก่อนอย่างที่นิวบอกแล้วน่าจะดีที่สุด
อืม อืม ใช่แล้วนะคะ มากันที่คุณหม่ำจ๊กมกบ้างค่ะ ล่าสุดเนี่ยมีการนำภาพยนตร์ออกมาแต่เห็นว่าจะต้องเลื่อนฉายเพราะว่าเรื่องของโควิด
อืม
สิบเก้านั่นเอง
ค่ะ
แต่ว่างานนี้เนี่ยจะบอกว่าเรื่องของพล็อตเรื่องแล้วก็ตัวตัวละครน่ะน่าสนใจมาก เป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ แอบได้ยินว่าพี่หม่ำเนี่ยเล่นเองหลายบทมาก
อ๋อนี่ไงนี่ไง
อืมนะคะด้วยสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ที่เริ่มรุนแรงมากขึ้นก็เลยส่งผลกระทบกับวงการบันเทิงค่ะส่วนภาพยนตร์ที่เตรียมรอจ่อคิวเข้าฉายเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันรวมถึงภาพยนตร์เรื่องคุณชายใหญ่ที่ได้คุณหม่ำจ๊กมกมากำกับในภาพยนตร์เรื่องนี้ นอกจากนี้นะคะยังได้คุณเบสรักวนีและคุณนายเดอะคอมเมเดียนนะคะที่มาร่วมสร้างความสนุกด้วย ซึ่งเจ้าตัวเองได้เปิดใจนะคะบอกว่ามีหวั่นๆกับรายได้เพราะว่าเจอสถานการณ์ของโควิดแบบไม่ทันตั้งตัวสิ่งที่กังวลมากที่สุดก็คือเรื่องของนายทุนที่ลงทุนให้เรามากกว่าว่าเขาจะได้กำไรไหมจากเดิมที่มีกำหนดฉายสิ้นปีคือ สามสิบเอ็ด ธันวาคมล่าสุดมีการประกาศออกมาแล้วนะคะว่าขอเลื่อนฉายแบบไม่มีกำหนดเลยค่ะ
ซื้อเต็มอ่ะซื้อแพงอ่ะณวันนี้ก็คงจะคาดหวังไม่ได้แล้วแหละถ้ามาสภาพอย่างนี้แล้วอ่ะก็น่าสงสารเห็นใจนายทุนเขาน่ะภาพรวมนะเห็นใจทั้งหมดทุกคนนั่นแหละก็เราก็ต้องสู้ไปผ่านผ่านให้มันก้าวไปผ่านไปเดี๋ยวมันก็ไปของมันเองเข้าใจเขาแหละสาธารณสุขเขาก็ไม่อยากให้มันมาคนเยอะๆรวมตัวกันเยอะๆไง ไม่ได้ตั้งรับสิมันจู่ๆมันสองวันมันมาภาพรวมเราผมเครียดแทนนายทุนเครียดแทนพระนครเนี่ยผมเครียดมากเลยคือกลัวเขาจะไม่ได้ทุนคืนหนังทำเขาก็อยากได้ของเขาอ่ะใช่ไหมพอมาเจออย่างนี้มันก็เหมือนกันแหละเราก็ได้ค่า production มาแล้วแหละแต่มันก็มันเราก็ต้องคิดถึงเขาด้วยไม่มีใครตั้งรับทันหรอกจู่ๆมันบึ๊บมาทีเดียวเงี้ย
อ่ะเดี๋ยวรอติดตามนะคะว่าจะกลับมาฉายเมื่อไหร่
อืมใช่อย่าเพิ่งเข้าโรงหนังกันเลยดีกว่าเนาะช่วงนี้ระมัดระวังตัวกันอยู่บ้านแหละ
ค่ะนะคะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะที่อยากจะนำเสนอเลยค่ะช่องทางการติดตามใหม่ๆเลยนะคะของการติดตามข่าวบันเทิงนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดาราสุด Exclusive แบบสดลึกและจัดเต็มส่งตรงถึงมือคุณผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ก่อนใครรับรองไม่ตกข่าวแน่นอนสมัครทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์ตัว E นะคะแล้วก็ส่งมาที่ สี่ สอง สาม แปด เจ็ด ศูนย์ สาม หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยค่ะสามารถทดลองใช้ฟรีได้ห้าวันค่ะเริ่มสมัครได้นะคะในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้ค่ะ
แน่นอนที่สุดนะคะวันคริสต์มาสกับฉากคริสต์มาสสวยๆแบบนี้นะคะต้องขอขอบคุณศูนย์การค้า
ค่ะ
เอ็ม บี เค Center ด้วยมาในธีมคริสต์มาสไทยมาลัยใบตองนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วนะคะและก่อนจากกันไปนะคะฝากช่องทางการติดตามพวกเราด้วยนะคะทาง ไลน์ ไป add friend กันได้รวมไปถึงทาง Facebook ค่ะ True Inside เอช ดี YouTube Channel TrueVisions Official ค่ะ
แนะนำติชมรายการกันเข้ามาได้ทางอีเมลนะคะรวมไปถึง True ไอ ดี แอปเดียวครบสุดทุกความสนุกและสิทธิพิเศษค่ะ
วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Inside กันทางช่อง True Insight เอช ดี นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสด ๆ นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fan Page True Insight เอช ดี รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ